สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยจ้า วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางเนาะฮานอยนะคะ สีนอยมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเช่นเคยนะคะ มา แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะแอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เนาะถึงแม้ยอดวิวแอดจะน้อยนะคะแอดก็มีความสุขนะคะ เพื่อนๆพี่ๆยังเข้ามารับชมคลิปนะคะ ยังไว้วางใจทางช่องของเราเหมือนเดิมเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ 29 กันก่อนนะคะ ก็ไปรับชมแนวทางวันที่ 30 กันจ้า น้อยเฉพาะกิจนะคะ รางวัลที่ออกนะคะ 263 นะคะ เพื่อนๆจ๋า263 ดูซิ3และ 6 อยู่คู่กันเลยนะคะ อยู่คู่กันเลยเนาะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็วิ่งรูดที่ 3 นะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะเพื่อนๆจ๋าตัวเจาะ 3663 เข้าที่ 36 นะคะ ตัวกลับเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ยังดีกว่าไม่มาเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆหยิบยกคู่นี้เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ของรอบลาวเฉพาะกิจเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนล่างนะคะ10เนาะเข้าที่เด่น1นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็รูด1นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะแอดเจาะไม่เข้านะคะ มีแค่17และ18เนาะน่าเสียดายมากนะคะ เข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะหลุดไปจ้า ส่วนฮานอยนะคะฮานอยรอบพิเศษเนาะรางวัลที่ออกนะคะ3ตัวบน845ค่ะ845เนาะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดหลุดนะคะ45มีไหมไม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋าก็หลุดไปนะคะ ส่วน21นะคะล่าง21เข้าที่เด่น1อีกรอบนะคะ วิ่งรูด1เนาะ21หลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า น่าเสียดายเนาะนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนฮานอยรอบปกติเนาะ635นะคะ635เข้าที่เด่น3วิ่งรูด3อีกรอบนะคะ ส่วนตัวเจาะ35เสียดายมากเพื่อนๆมี34แล้วก็ข้ามไป36 37เนาะ35แอดไม่ได้ติดไว้นะคะ เข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ6ก็มาอีกรอบนะคะ ส่วนล่างค่ะ86นะคะ86เข้าที่เด่น6อีกรอบนะคะ ส่วนตัวเจาะ86มีไหม เพื่อนๆจะมี96นะคะ มี98เนาะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนหยิบจับ98นะคะ เข้าไปเป็นแนวทางก็หวังว่าจะกลับ9เป็น6นะคะ ถ้ากลับ9เป็น6ก็รับเต็มๆเนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวเจาะแอดเจาะหลุดไปนะคะแอดก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าเฉพาะเด่น6เนาะ ส่วน น้อยนะคะน้อย รอบสุดท้ายเนาะ VIP นะคะ727มาทำไมเนี่ย นะคะมาทำไมนะคะไม่มีตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะก็ถือว่าหลุดไปนะคะคู่นี้เนาะ ส่วนล่างนะคะ28มีแต่29เพื่อนๆจ๋า28ไม่มาแล้วมี81 83ดูสิ82ไม่เอาเพื่อนๆหลุดไปค่ะแอดก็กราบขอโทษขอไปด้วยนะคะ สรุปนะคะเข้าที่63คู่เดียวนะคะแล้วก็มีตัวเด่นนะคะเข้าเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะเด่นเข้า นะคะแต่รอบสุดท้ายนะคะ VIP หลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราตามต่อกันจ้าเมื่อวานก็เข้าแค่คู่เดียวเนาะวันนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันเนาะเพื่อนๆจ๋า ฮานอยฮานอยเนาะเพื่อนเนาะ ฮานอยนะคะฮานอยเนาะตัวเด่นเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเด่นนะคะชัดไหม ตัวเด่นแอดให้ไป4ตัวเด่นด้วยกันนะคะมี0มี4มี5มี6ถ้าใครเอาตัวเด่นของแอดนะคะไปวิ่งรูดนะคะไปวิ่งนะคะนำไปวิ่งเนาะ ก็น่าจะได้รางวัลดีกว่าตัวที่แอดเจาะให้นะคะ โดยเจาะแอดจะหลุดบ้างนะคะเข้าบ้างเนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนวิ่งรูดเนาะ4และ6นะคะ ถ้าชอบค่อยตามเนาะตัวเลขก็อาจมีเข้ามีหลุดนะคะ09ค่ะคู่แรก02ขอให้มา46ขอให้ปัง45ก็โผล่มาอีกเถอะเนาะเพื่อนๆเนาะ52นะคะ62จ้า นะคะ ชุดกันนะคะ56 50 49 69นะคะ ส่วนตัวที่แอดชื่นชอบนะคะเดี๋ยวแอดวงให้เนาะ ฮานอยวันนี้นะคะแอดชอบ0นะแต่ทำไมแอดวิ่ง4และ6นะคะแอดรู้สึกชอบ0นะ แต่สูตรมา4และ6นะคะแอดก็ไม่รู้นะถ้าใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะถ้าไม่ชอบตัววิ่งรูด2คู่2ตัวนี้ก็ใช้0และ5ได้เช่นกันเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะ52 46นะคะเนี่ย02แอดรู้สึกเตะตามากนะคะขอวงไว้แล้วกัน แล้วก็50นะคะแอดก็ชอบ49ก็มานะคะก็ยังไงก็ตามก็หยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางทุกท่านนะคะ ไปกลับค่ะ 6 และ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเจาะ 6 แล้วแอดจะไม่เจาะ 9 ถ้าเจาะ 9 แอดจะไม่เจาะ 6 นะคะ ก็ขอให้ตามทั้ง 6 และ 9 เนาะ ว่าจะไม่เจาะดูสิเพื่อนๆจ๋านะเจาะเหมือนเดิมนะคะ 4 6 4 9 นะคะเพื่อนๆจ๋าหรือรางวัลจะออกมาที่ 4 6 และ 4 9 นะคะ ปกติถ้าแอดเจาะอย่างนี้มันจะมาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็ ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า นะคะ นั่นแหละแอดก็ชอบศูนย์นั่นแหละนะคะแอดชอบศูนย์นะคะ ไม่รู้จะมาไหมศูนย์นะคะ แต่ชอบนะคะ ถามว่าเด่นศูนย์เยอะไหม ศูนย์ก็มานะคะ จากสูตรการคำนวณศูนย์ศูนย์ก็มีเด่นเหมือนกันเนาะแต่ถ้าจะรูดแอดก็ไม่มั่นใจว่าจะรูดมาไหมนะคะ หรือยังไงเนาะก็ติดศูนย์ไว้ด้วยก็ได้นะคะ จากสูตรการคำนวณเนาะศูนย์น่าจะมาอยู่ด้วยนะคะวันนี้เนาะ นะคะ ก็ยังไงก็ตามก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆหยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ